เสารั้วข้างเคียงยื่นล้ำเข้ามาระวังเสียสิทธิ์ในที่ดิน เป็นปัญหาของเจ้าของที่ดินอีกหลายๆแปลงนะฮะที่มีเพื่อนบ้านติดกันนะประเภทที่ดินข้างเคียงชอบลุกคืบหน้าวันนี้ขยับเสาปึกเข้ามาวันต่อไปขยับอีกปึกหนึ่งพอเรามาตรวจสอบเจอเกิดข้อสงสัยบอกเฮ้ยเสากูอยู่ตรงนี้ไหมนะฮะไม่ชัวร์เกิดข้อกังขาใจจนสุดท้ายไปทำการรังวัดสอบเขตปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รังวัดมาสอบเขตปักปึกเสาที่ข้างเคียงปักอยู่กลางที่เรา เกิดปัญหาข้อสงสัยต่อสู้ขึ้นมาว่าถ้าฟ้องขับไล่มันจะชนะไหมตรงนี้โฉนดยังเป็นชื่อเราอยู่นะเราฟ้องขับไล่มันจะแพ้จริงเหรอมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับพี่อานนท์สอบถามเข้ามากันเยอะเลยนะฮะในเรื่องนี้นะฮะถ้าเราจะบรรจับกันด้วยหลักกฎหมายต้องมาดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 ซึ่งระบุว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองครบ10 ปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์คือโฉนดที่ดินแต่ถ้าเป็นประเภทสค1พบท5หรือนส3เขาเรียกว่าสิทธิครอบครองจะมาจับกันด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1367 ผู้ใดยึดถือทรัพย์สิน โดยเจตนายึดถือเพื่อตนผู้นั้นได้ไปซึ่งสิทธิครอบครองนส3คือสิทธิครอบครองนะฮะและมาตรา 1375 วรรค 2ก็มีระบุว่าอีก การฟ้องเรียกคืนซึ่งสิทธิครอบครองต้องฟ้องภายใน1ปีนับแต่เวลาถูกแย่ง นั่นก็คือถ้าเป็นโฉนดที่ดินนะฮะจะต้องฟ้องเรียกคืนภายใน10ปีไม่งั้นเสียสิทธิ์นะฮะอาจจะเสียกรรมสิทธิ์ให้ที่ด้านข้างไปแต่ถ้าเป็นนส3พบท5หรือสค1เขาเรียกสิทธิครอบครองถ้าที่ด้านข้างฝังเสารั้วมาเกิน1ปีเราเสียสิทธิครอบครองทันทีเพราะขาดอายุความเรียกคืนซึ่งสิทธิ์การที่เขามาปักเสารั้วนะฮะเขาก็เรียกว่าเป็นการครอบครองละโดยสงบสงบยังไงก็ในเมื่อเราไม่ไปโต้แย้งไม่ฟ้องขับไล่ออกไปนะฮะเปิดเผยยังไงเสามันปักทะเลอทะล่าชาวบ้านเห็นทั่วไปมันก็ต้องถือว่าเป็นการครอบครองโดยเปิดเผยเจตนายึดถือเพื่อตนมันก็บอกแล้วว่าคิดว่าเป็นที่ของตัวเองนะฮะครอบครองมาเจตนายึดถือเพื่อตนโดยสงบเปิดเผยนะฮะเมื่อครบสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดโฉนด10ปีนส3 1ปีเปลี่ยนมือทันทีนะฮะเราจะฟ้องขับไล่ก็ฟ้องยากแล้วตรงนี้ถือว่าเสี่ยงที่เราจะเสียที่ดินให้ที่ดินข้างเคียงไปได้ซึ่งเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้นะครับเป็นฎีกาที่ 3422/2551 นะครับได้กำหนดไว้ว่าจำเลยล้อมรั้วไม้ไผ่ในที่ดินพิพาทซึ่งเป็นของโจทก์ โจทก์ได้แจ้งให้จำเลยระงับการกระทำดังกล่าวแล้วแต่จำเลยยังคงกระทำการล้อมรั้วจนแล้วเสร็จเป็นการแสดงเจตนาแย่งการครอบครองที่ดินพิพาทนับตั้งแต่วันที่มีการล้อมรั้วไม้ไผ่ตามมาตรา 1375 วรรค 2เป็นบทบังคับเรื่องกำหนดเวลาสำหรับฟ้องไม่ใช่เรื่องอายุความจึงไม่อาจนับเรื่องอายุความสะดุดหยุดลงมาใช้บังคับได้โจทก์ฟ้องคดีเพื่อเอาคืนซึ่งการครอบครองในที่ดินพิพาทเกิน1ปีนะฮะนับตั้งแต่เวลาถูกแย่งโจทก์ย่อมขาดสิทธิ์ฟ้องร้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1375 วรรค 2นะฮะโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องบังคับให้จำเลยรื้อถอนรั้วออกไปจากที่ดินพิพาทและเรียกค่าเสียหายจากจำเลยได้เห็นไหมถ้ากรณีว่านส3สค1ภบท5ปีเดียวนะฮะรั้วที่ล้ำอยู่มันแย่งของเราไปทันทีถ้าเป็นโฉนดมาตรา 1382 กำหนดให้เวลา10ปีอยู่นะฮะยังสามารถที่จะฟ้องขับไล่ออกไปได้ดังนั้นต่อไปบรรดาเจ้าของที่ดินไปตรวจดูเสารั้วให้ดีนะฮะมันมีการขยับเข้ามาขยับออกไปหรือไม่ยังไงชัวร์ไม่ชัวร์รังวัดสอบเขตให้มันเสร็จสิ้นไปเลยนะฮะทีนี้จะได้รู้ว่าบอกเฮ้ยถ้ามันลุกล้ำจะได้ฟ้องขับไล่ออกไปภายในอายุความไม่ฉะนั้นถ้าคุณยังเฉยอยู่อาจจะเสียที่ดินทิ้งไปทันทีเหมือนกันดูกันให้ดีครับ